สวัสดีค่ะ สวัสดี อีกครั้งนะคะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่โครงการ Fullrich Asset Phase ที่ หก ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามหกแปดทับหนึ่งหกศูนย์ นะคะ เป็นบ้าน Type C แปลงที่ ห้าสิบสอง ของโครงการ Fullrich Asset Phase หก ค่ะ บ้าน Type C ในโครงการเฟส หก ของเรานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม หลังนะคะ ซึ่งหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นแปลงที่มีขนาดที่ดินประมาณ เจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ เป็นแปลงริมเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ โครงการ อามอบบ้านให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็ทำการโอนกรรมสิทธิ์กันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ้านในลักษณะ Type C นี้นะคะ เราจะมีการสร้างบ้านแบบนี้นะคะ ซึ่งจะสร้างที่โครงการเฟส สิบ ของเรานะคะ ซึ่งเริ่มก่อสร้างกันที่เดือน มกรานะคะ ตอนนี้กำลังปรับถมที่อยู่นะคะ แต่ว่าลักษณะภายในมีการปรับ ขึ้นให้มีความกว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหลังคานะคะ ก็จะเก็บรายละเอียดเพิ่มขนาดโรงจอดรถเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ให้จอดต่อท้ายกันเนี่ยได้สองคันสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ ปรับโทนสี โทนสีอาจจะเป็นสีใหม่นะคะ ไม่ใช้สีนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมลักษณะ ข้างนอกตัวบ้านก่อนนะคะ ซึ่งหลังนี้นะคะ พื้นที่ดิน เจ็ดสิบสอง ตารางวา ตรงบริเวณที่แอดมินเดินนี้จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถนะคะ ขวามือนะคะ ด้านข้างบ้านโครงการเทปูนให้เต็มนะคะ เก็บงานรายละเอียดรั้วเป็นรั้วสำเร็จรูปนะคะ แถมปั๊มน้ำนะคะ ถังน้ำให้ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมใช้งาน เป็นถังทรายนะคะ ป้อง ป้องกันตะไคร่น้ำได้นะคะ ต่อน้ำให้เป็นสองระบบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนหลังบ้านนะคะ เหลือประมาณ หนึ่งเมตร ห้าสิบเซนนะคะ มีประตูหลังบ้าน ในหลังบ้านเนี่ยโครงการก็จะมีก๊อกและปลั๊กไฟไว้ให้บริการนะคะ ตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็โครงการแถมแอร์ให้ด้วยนะคะ ก็จะติดตั้งให้ตามตำแหน่งที่คุณลูกค้าแจ้งนะคะ เช็คเช่นหลังนี้ค่ะ ติดในห้องนอน ห้องเล็กนะคะ ซึ่งก็อาจจะนำเข้าแอร์อีกตัวหนึ่งมาติดเพิ่มได้ภายหลังนะคะ บริเวณด้านข้างบ้านแล้วก็พื้นที่ด้านข้างอย่างนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนที่เหลือ เหลือนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่แปลงนี้ค่ะเป็นหน้ากว้างนะคะ แล้วก็ท้ายก็จะแคบลง ซึ่งพื้นที่เหลือแปลงด้านข้างนี้สามารถสร้างบ้านหรือลงสระว่ายน้ำได้อีกหลังนะคะ จัดสวนต้นไม้สวยๆได้สบายเลยนะคะ บ้านทรงนี้นะคะเป็นบ้านที่ออกแบบพิเศษนะคะโดยโครงการ Fullrich Asset นะคะ ไม่มีเหมือนที่ไหนเลยนะคะเป็นบ้านแบบที่เราเลือกแล้วก็ดีไซน์ออกมาแบบเฉพาะตัวนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะบันไดนะคะเราเน้นพื้นที่ใช้สอยบันไดขึ้นด้านข้างแบบนี้นะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหน้าบ้านเนี่ย ลูกค้าท่านนี้นะคะขอเทปูนเพิ่มแบบนี้เพื่อที่จะ วางโต๊ะนั่งเล่นนะคะหรือก็เป็นงาน ตกแต่งนอกบ้านให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าปูนเพิ่มขึ้นทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็สะอาดขึ้นนะคะ ไปดูตัวบ้านกันนะคะก่อนเข้าตัวบ้านค่ะเราจะให้แนะนำตำแหน่งไฟ นะคะไฟของเรานะคะ ตรงหน้าบ้านนะคะก็จะมีดาวไลท์ให้สองจุดแบบนี้นะคะเป็น แอล อี ดี ค่ะแล้วก็พอเปิดเฉลียงเข้ามานะคะก็จะเห็นกลางบ้านในโซนของห้องรับแขกค่ะอันนี้เป็นแบบนี้เลย ห้องรับแขกนะคะในตำแหน่งของปลั๊กไฟฝ้านะคะเราทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟไว้ให้แล้วก็มีดาวไลท์สี่จุดแล้วก็มีตำแหน่งติดโคมไฟให้หนึ่งจุดอันนี้เป็นโคมไฟที่โครงการมอบให้นะคะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ ทรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นโซนของทีวีทีวีเนี่ย คุณลูกค้าก็สามารถบิว หรือจะซื้อทีวีลอยมีปลั๊กไฟไว้ให้ปลั๊กทีวีให้แบบนี้นะคะติดผ้าม่านให้ด้วยเรียบร้อยผ้าม่านที่โครงการให้เนี่ยเราจะเป็นผ้าม่านแบบยาวแล้วก็แถมผ้าโปร่งสวยๆงานตัดเย็บดีมากๆนะคะเจ้านี้นะคะโครงการมอบให้คุณลูกค้าได้เลยลูกค้าเลือกผ้าม่านเองด้วยนะคะเป็นสีเข้ากับบ้านเลยนะคะ มุมนี้มุมนี้นะคะก็ อยู่ในโซนของห้องรับแขกนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็น ปลั๊กไฟนะคะแล้วก็มีปลั๊กเสียบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ พอเดินเข้ามาค่ะขวามือนะคะขวามือของเรานะคะก็จะเป็นมุมไว้วางโต๊ะอาหารได้นะคะเป็นห้องหรือจะจัดมุมโต๊ะทำงานตรงนี้ก็เหมาะค่ะวางได้นะคะมีฉากตรงนี้ไว้คอยตกแต่งติดรูปสวยๆมีหน้าต่างแล้วก็ ไว้คอยระบายอากาศนะคะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวให้แบบนี้นะคะ ให้เลยนะคะสบายๆเลยปูปูกระเบื้องให้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะอีกมุมนึงค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามห้องนอนค่ะสามห้องนอน ห้องนอนเล็กก็จะอยู่ตรงกลางนะคะขนาดสามคูณสามมีปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ อีกห้องนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำรวมก็จะอยู่ในโซนนี้นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นโซนของห้องนอนหลักนะคะ ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เป็นโทนสีขาวค่ะ ห้องน้ำในตัวแล้วก็มีพื้นที่ห้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างสองจุดไว้คอยรับอากาศให้แสงส่องเข้ามาที่หน้าบ้านได้อย่างดีเลยนะคะ ก็มีตำแหน่งปลั๊กไฟตรงหัวเตียงนะคะ ให้ฝั่งนั้นอาจจะเป็นตู้ก็ได้ หรือว่าโต๊ะอาหารโต๊ะทำงานได้นะคะ ข้างบนค่ะบนฝ้าโครงการนะคะ ภายในห้องนะคะเราจะทำเป็นฝ้าเรียบนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของดาวไลท์เนี่ยปลั๊กไฟข้างบนเนี่ยค่ะ ถ้ามองจากมุมนะคะ เราก็จะวางไว้สะอาดทั้งหมดหกจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก นะคะ แล้วก็ตรงทางออกอีกหนึ่งจุดนะคะ ปิดเปิดอยู่ฝั่งหน้าห้องน้ำเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ หลังนี้นะคะก็เป็นบ้านไทป์ ซี ถ้าเรามองจากมุมนี้จะเห็นได้ว่าบ้านเนี่ยมีพื้นที่เว้าส่วนโค้งให้ ซึ่งทำให้บ้านเนี่ยดูมิติมากขึ้นนะคะ มีความสวยงาม เป็นมุมที่แบบออกแบบได้ดีจริงๆค่ะ ซึ่งตอบโจทย์กับคุณลูกค้าที่อยากจะกลับมาเพื่อพักผ่อนที่บ้าน พักอาศัยนะคะ เหมาะกับการจัดมุมนะคะ ห้องทำงานเล็กๆในโซนนี้ได้ด้วยนะคะ จัดเป็นสัดส่วนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็แปลนบ้านทรงนี้นะคะ โครงการเรานะคะ จะวางแปลนแบบนี้นะคะ ไว้ที่โครงการเฟสสิบด้วยเช่นกัน แต่ว่ามีการพัฒนาและก็ปรับปรุงขึ้นนะคะ ซึ่งเฟสสิบของเรานะคะ จำหน่าย เปิดให้จองในช่วงปีหน้านะคะ เราจะแจ้งแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ตอนนี้กำลังจัดทำผังให้เรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะคะ สวยจริงๆนะคะ บ้านทรงนี้สวยมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมหลังถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ